เอาละค่ะ เราตามมาดูหมูป่าอินทรีย์ที่บ้านลุงอ่างนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ อ่า วันนี้เราจะได้กินกระเพราหมูกรอบนะคะ เดอหมูเนี่ยค่ะ เขากินใบกระเพราเข้าไปนะ <laughs> เอ่อ แล้วก็กำลังกินละมุด นะคะ กล้วย แล้วก็มะละกอนะคะ เนี่ยก็คือ เอ่อ ป้าอิ่งเนี่ย เขาก็จะเอาผักพื้นบ้านต่างๆไปขายที่ตลาด Farmer Market ของสหกรณ์นะคะ พอเหลือ เอ่อ แล้วก็เอาสามารถเอามาให้หมูป่ากินได้นะคะ นั้น เอ่อ ผู้บริโภคเนี่ยที่ได้ซื้อ เอ่อ ลูกหมูของลุงอ่างไปเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลยนะคะ นี่ก็คือ เอ่อ ขั้นตอนในการผลิตอาหารปลอดภัยสู่ชาวโลกอีก อีกอย่างหนึ่งค่ะ ละมุดหวานกรอบที่ เอ่อ เราชอบรับประทานเนี่ย หมูป่าเขาก็ชอบรับประทานเหมือนกันนะคะ <laughs>
แล้วก็โอหน่อยไหนกินหน่อยนั่นแหละ
นี่คอกนี้กี่ตัวคะเนี่ยลุงอ่าง
ทั้งทั้งหมดใช่ไหมครับ
แม่หนึ่งแปดแม่เหลือสี่เป็นที่สองตัวลูกหน่อย
ค่ะ
อะไรรุ่นน้อยสิบสองรุ่นรุ่นใหญ่ห้าไง
อืม ข้างๆคอกนี่ป้าอิ่งกำลังหั่น อ่า มะละกอนะคะ ที่เหลือมาจากตลาดแล้วก็อยู่ใน เอ่อ อยู่ในสวนเนี่ยค่ะ นะคะ เก็บจากในสวนเนี่ยค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะให้หมูอินทรีย์ของเราได้กิน
ถ้าไม่หั่นหมูน้อยไม่ได้กิน ต้องหั่น ถ้าชุดหน่วยใหญ่ตัวใหญ่ข้าไปยิบ
อ่า ถ้าเป็นลูกเนี่ย เอ่อ ตัวใหญ่ก็สามารถกัดกินได้นะคะ แต่ถ้า เอ่อ ลูกเนี่ยเราจะต้องหั่นเป็นเล็กชิ้นเล็กๆให้เขา นี่ค่ะ
ยิบยิบทุกๆมันกินหมดน่าเลยมัน มันกัดไม่ไหวมันข้าไปวางบนด่านเอง
นี่คือหมูที่เราเลี้ยง เอ่อ อยู่บน อ่า บ่อแก๊สชีวภาพนะคะ ด้านล่างเนี่ยนะคะ บนล่างคอกหมู ข้างล่างของคอกหมูเนี่ยก็จะเป็นบ่อแก๊สชีวภาพนะคะ มูลหมูที่ได้เนี่ยไหลลงไปก็หมัก เกิดการหมักแล้วก็ เอ่อ เกิดแก๊สหุงต้มให้เราได้ใช้ค่ะ ในครัวเรือนนะคะ